<laughs> คำถามยอดฮิตคำถามประจำ กินยังไงให้ลีน ก็กินอาหารคลีนไงนี่คือคำตอบถ้าคนทั่วไปก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามาถามผมแน่นอนแหละมันก็ต้องไม่มันถูกป่ะฮะ มันก็ต้องไม่หวานถูกป่ะครับ แล้วมันก็ต้อง แป้งคาร์โบไฮเดรตไม่เกินต่อวันที่ร่างกายเราต้องการแป้งถ้าปริมาณเกินที่ร่างกายใช้ร่างกายก็เอาไปเก็บเป็นไขมันใต้ผิวหนัง ต่อให้กินคลีนขนาดไหนมันก็ไม่ลีนต้อง ไปเรียนรู้ก่อนว่าการเอาไขมันออกนั้นนะมันมีอะไร กินคลีนอย่างเดียวมันไม่ลีนไง คำว่าลีนคือว่า ต้องเอาไขมันออก ไม่เอาอันใหม่เข้า นี่คือลีนนี่คือกินยังไงให้ลีนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือพบปะลุงโค้ชนะครับอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะครับก็เม้นมาได้ใต้คลิปนี้นะครับเราจะเอามาทำเป็นคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ